ยังจำเป็น
ยังจำเป็นอยู่นะ
คิดว่าจำเป็นครับ
พี่ในฐานะเครือข่ายเหยื่อเมาแล้วขับจังหวัดสงขลาในมูลนิธิเมาไม่ขับเนี่ยพวกเราพิการจากการเมาแล้วขับเพราะฉะนั้นเราคิดว่ามันยังจำเป็นอยู่ที่ต้องควบคุมถ้าไม่ควบคุมคนเมาในท้องถนนก็ต้องมีมากกว่านี้อุบัติเหตุผู้พิการผู้เสียชีวิตก็ต้องมีมากเป็นเงาตามตัวนะคะ
เรื่องของพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับกับเรื่องของสุราก้าวหน้าจากจากที่ผมดูข้อมูลแล้วนะผมคิดว่ามันไม่ได้ขัดแย้งกันแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่อาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้สนับสนุนกันด้วยซ้ำไปเพราะว่าตัววัตถุประสงค์ของพรบนะตั้งใจที่จะลดการดื่มซึ่งการลดการดื่มเนี่ยมันเป็นอุดมคติใช่ไหมครับมันมันควรจะทำให้ได้ถึงมันจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้แต่มันควรจะทำให้ได้อย่างที่สองก็คือลดผู้กระทำผิดหรือลดการบาดเจ็บล้มตายผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์
เพราะว่าจริงๆออกมาด้วยเจตนารมณ์ที่ชัดเจนว่าแก้ปัญหาเรื่องสุขภาพ เพียงแต่ว่าการบังคับใช้อาจจะยังไม่ได้มีการถอดบทเรียนนะว่าการบังคับใช้เนี่ย ตัวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ไปดำเนินการแก้ไขติดปัญหาอย่างไรบ้าง มันสามารถวัดผลได้จากสถิติว่าเมาแล้วขับแล้วเกิดอุบัติเหตุมีความเสียหายนี่เท่าไหร่ ถ้ามันลดลงก็แสดงว่าเขาใช้งานตัวกฎหมายนี้ได้จริง
คิดว่าไม่เป็นปัญหา ทั้งที่มีพรบฉบับนี้อยู่เราสามารถ พัฒนาให้มันถูกต้องทำนองคองธรรมไปได้อะไม่จำเป็นว่าต้องส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วต้องเมากันอย่างตามใจเราตามใจฉันตามใจนักท่องเที่ยวที่ที่จะเข้ามาเงี้ยไม่เห็นด้วยค่ะ
คิดว่าไม่น่าและถ้าเกิดมันจะขัดขวางจริงๆคือตัวตัวหลักการเขาหลักการเพื่อเพื่อความปลอดภัยนั่นแหละนะฮะเพื่อความปลอดภัยเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีเพื่อลดปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมแต่ว่าถ้าเกิดตรงไหนที่มันจะเป็นอุปสรรคต่อการสร้างโอกาสให้แก่ประเทศเนี่ยก็อาจจะไปปรับให้อยู่ในจุดที่เหมาะสมแต่ถ้าดูโดยรวมนี้ผมถือว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่เป็นส่วนที่ช่วยกำกับ
เป็นพรบที่ชัดเจนนะว่าบังคับ แต่การบังคับควบคุมเนี่ยถ้ามันมีเกณฑ์ที่ชัดเจนไม่ไม่ทำให้เกิดปัญหาว่าสร้างโอกาสให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะคะมันก็จะมีประสิทธิภาพมาก
อันนี้ไม่เห็นด้วยเลยเพราะว่าขนาดแค่ตีสองเนี่ยนะ ยังเมากันขนาดนี้ยังเมาแล้วขับเกิดอุบัติเหตุขึ้นขนาดนี้แล้วถ้าถ้าถึงตีสี่มันมันจะขนาดไหนอะ
ถ้าตีสี่นี่อาจจะกระทบจริงนะฮะเพราะว่ามันคงคงจะมีคนที่คืนนั้นอาจจะไม่ได้นอนทั้งคืนเลย <laughs> นั่งคุยนั่งดื่มอะไรกันทั้งคืนนะกว่าจะกลับบ้านก็ตีสี่ตีห้าฟ้าแจ้งพอดีซึ่งถ้าเกิดไปดูในสถิติเรื่องของอุบัติเหตุมันก็เป็นเวลาที่มักจะเกิดเหตุจริงๆด้วย
ในส่วนของผู้ประกอบธุรกิจแบบนี้คิดว่าการเปิดเวลามากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้คนเข้าถึงมากขึ้นเนี่ย หรืออยู่ได้นานขึ้นสำหรับสำหรับกลุ่มบางกลุ่มเนี่ยไม่ใช่กลุ่มนั้นนะกลุ่มเฉพาะที่อยู่ตีสองตีสี่ มันมันจะเป็นกลุ่มเฉพาะจริงๆซึ่งอาจจะถามว่าเขาอยากจะอยู่โซนไหนแต่ถ้าโซนแบบนี้อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวมันจะเป็นนักท่องเที่ยวเลยจากต่างประเทศมาอยู่กันเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยในในบางจังหวัดอาจจะมีเขตเศรษฐกิจที่เกี่ยวแบบเรื่องนี้คุณไปทำให้ชัดเจนว่าคุณจะกำกับดูแลยังไงกับนักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นเพราะนั้นจริงๆคุณจะเปิดแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องมาดูโซนนะคะแล้วก็คุยในรายละเอียดนะคะเพียงแต่ว่าอันนี้อาจจะทิ้งให้เป็นปัญหาประเด็นที่ให้สังคมขบคิดกัน
ในฐานะประชาชนก็ควรจะต้องหาความรู้ไอ้ตัวความรู้เนี่ยมันมันมีผลอย่างน้อยสองประการสำหรับสังคมเรา อย่างแรกก็คือการรู้ว่า กฎหมายของเราเองเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็ตรงไหนที่ทำได้ทำไม่ได้
มันเป็นเรื่องสำคัญที่ประชาชนต้องมีส่วนร่วมอันนี้คือไม่ว่าจะประเด็นอะไรนะคะอย่าให้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของหน่วยงานรัฐบาลนะคะแล้วบอกไม่เกี่ยวกับพวกเราเพราะนั้นอยากจะให้เครือข่ายทุกเครือข่ายนะคะประชาชนไปศึกษากฎหมายเหล่านั้นให้ชัดเจนและรีบทำข้อเสนออันนี้คือโอกาสที่เราจะมีส่วนร่วมในการที่จะเสนอแนะความคิดเห็น
อยากให้สังคมเห็นว่า ตอนที่บ้านคุณยังไม่มีใครต้องพิการหรือเสียชีวิตเพราะการเมาแล้วขับ บางทีคุณยังไม่ไม่เห็นความสำคัญ แต่ให้คิดว่าวันหนึ่งถ้าบ้านคุณมีคนพิการจากการเมาแล้วขับเนี่ยมันจะเป็นยังไง อย่าให้ต้องถึงวันนั้นที่เราจะเห็นความสำคัญ ของการบังคับใช้กฎหมายถึงของการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ให้คนเมาแล้วขับมาอยู่บนท้องถนนเนี่ย มันจะสายเกินไปแล้วคุณจะเสียใจ